สวัสดีครับข่าวค่ำ Nightly News กับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาประจำวันพฤหัสบดีที่หนึ่งกรกฎาคมสรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงคุณผู้ชมสามารถเปิดมาเจอกันได้แบบนี้วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์หลังข่าวพระราชสำนักนะครับ ก่อนอื่นเริ่มต้นรายการวันนี้กับกิจกรรมแฟนหน้าจอรอลุ้นครับเราอยากให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกกันอย่างที่ทราบว่าตอนนี้ร้านอาหารเรานั่งกินไม่ได้นะครับคุณผู้ชมมีวิธีแก้ปัญหายังไงทำกินเองที่บ้านหรือว่าเลือกที่จะสั่ง Delivery มาส่งกันเข้ามานะครับพร้อมกับภาพถ่ายขณะที่คุณดูรายการข่าวค่ำ Nightly News ของเราโพสต์เข้าไปใต้ภาพกิจกรรมในเพจ Facebook Mono ยี่สิบเก้า News ครับและแน่นอนครับเริ่มต้นเดือนใหม่เราก็มีกิจกรรมใหม่ๆกิจกรรมพิเศษนะครับรางวัลใหญ่ประจำเดือนกับรถจักรยานยนต์สามคันที่เราจะแจกผ่านรายการข่าวของ Mono ยี่สิบเก้า ทั้งข่าวเช้ารายการ The Day รายการ Top Talk รวมถึงข่าวค่ำ Nightly News ด้วยนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook Mono ยี่สิบเก้า News นะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปเปิดงานด้วยตัวเองไปดูความเรียบร้อยพร้อมกับย้ำว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่จำเป็นต้องเปิดครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางไปตรวจสอบความพร้อมด่านเข้าออกจังหวัดภูเก็ตทั้งด่านฉัตรชัยและท่าอากาศยานภูเก็ตจากนั้นได้ร่วมประชุมรับฟังความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลังเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติวันนี้เป็นวันแรก รวมทั้งเปิดโครงการฮักไทยฮักภูเก็ตโดยความร่วมมือจากภาคเอกชนและหอการค้าไทยด้วย นายกขอให้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สำเร็จและเป็นแบบอย่างให้กับพื้นที่อื่นๆโดยบอกว่ารู้ว่ามีความเสี่ยงแต่จำเป็นต้องเปิดเพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยว ซึ่งวันนี้ก็พอใจกับมาตรการด้านต่างๆไปฟังเสียงนายกครับ
วันนี้ผมอยากย้ำว่าการเปิดจังหวัดภูเก็ตนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของภูเก็ตอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของทั้งประเทศนะครับ ทุกจังหวัด ที่จะต้องมีการเริ่มนำร่องเพื่อจะดูความเหมาะสมมองดูประสิทธิภาพ ของมาตรการและขั้นตอนต่างๆ ให้เป็นส่วนหนึ่งในการเดินหน้า ให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่ผมพูดนะครับ ตรงไหนเปิดได้เปิด ตรงไหนทำได้ทำ นะเพราะฉะนั้นตัวอย่างมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้เขาเรียกว่าแซนด์บ็อกซ์ไง
ขณะเดียวกันมีปมดราม่าที่นายกถอดหน้ากากนั่งกินข้าวริมทะเลพร้อมกับคณะแบบนี้เรื่องนี้ก็ทำให้หลายคนเสียงแตกนะครับมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดหนักแบบนี้ ส่วนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรายงานว่าวันนี้มีห้าเที่ยวบินจากต่างประเทศเช่นอาบูดาบี กาตาร์ อิสราเอลและสิงคโปร์ มีนักท่องเที่ยวประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนเดินทางเข้าภูเก็ตและขณะนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมมีการจองห้องพักไปแล้วถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบหก คืนเฉลี่ยระยะเวลาการเข้าพักอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า คืน ซึ่งททท.คาดว่าในไตรมาสที่สามเดือนกรกฎาคมจนถึงกันยายนนี้นะครับจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน คนสร้างรายได้ประมาณ แปดพันเก้าร้อย ล้านบาท ส่วนนักท่องเที่ยวคนไทยจะมีประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น คนสร้างรายได้ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ล้านบาทครับ ด้านนักวิชาการเชื่อว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะทำให้ครึ่งปีหลังนี้ประเทศไทยมีเงินสะพัดกว่า สามหมื่น ล้านบาทครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคาดว่าในช่วงครึ่งปีหลังต่อจากนี้หลังเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาประมาณ หกแสน คนซึ่งการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวแต่ละคนจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาท ทำให้มีเม็ดเงินสะพัดระหว่าง หนึ่งหมื่นห้าพัน จนถึง สามหมื่น ล้านบาทไปฟังเสียงอาจารย์ครับ
ปกตินักท่องเที่ยวเนี่ย จะเข้ามาเนี่ยนะครับใช้จ่ายเงินเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น นะครับบาทต่อคนต่อครั้งที่เขาอยู่นะครับซึ่งโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยนักท่องเที่ยวที่มาจากทางยุโรปเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบสี่ วัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามีนักท่องเที่ยวประมาณ สามแสน คนนะครับถึง หกแสน คน กับเม็ดเงินที่นักท่องเที่ยวจะใช้ตลอดช่วง หก เดือนนับจากนี้เนี่ยนะครับเราก็อาจจะมีเม็ดเงินสะพัดในจังหวัดภูเก็ตเนี่ย นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทถึง สามหมื่น ล้านบาท ซึ่งเม็ดเงินนี้จะกระตุ้นจังหวัดภูเก็ตได้ค่อนข้างเยอะ ก็คือ จุดห้าถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยในด้าน จี ดี พี growth ของจังหวัดภูเก็ต แล้วก็จะช่วยระดับประเทศได้เนี่ยนะครับประมาณ จุดสองถึงจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ จี ดี พี ของไทยโต
การเปิดภูเก็ตนี้อาจารย์ธนวัฒน์ยอมรับว่าอาจจะมีความเสี่ยงเพราะตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศไทยยังสูงอยู่แต่ก็เชื่อว่าถ้ามีการควบคุมความเสี่ยงที่รัดกุมและชาวภูเก็ตไม่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วก็มั่นใจว่าภาครัฐจะสามารถจัดการได้ครับ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะรุ่งหรือว่าจะร่วงคงต้องติดตามกันนะครับแต่ที่แน่ๆการเปิดภูเก็ตครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังหนักหน่วงวันนี้เรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เกินครึ่งหมื่นและมีผู้เสียชีวิตถึง ห้าสิบเจ็ด รายทำนิวไฮติดต่อกันเป็นวันที่สองแล้วครับ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคแถลงว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อ ห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม รายนะครับ ขณะที่มีผู้ป่วยยังรักษาตัวอยู่เกิน ห้าหมื่นสองพัน รายแล้ว ในจำนวนนี้มีผู้ป่วยอาการหนักเกือบ สองพัน นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายต้องใส่เครื่องช่วยหายใจสูงถึง ห้าร้อยหกสิบหก ราย วันนี้ประเทศไทยยังมีผู้เสียชีวิตสูงกว่าเมื่อวานอีกครับเมื่อวาน ห้าสิบสาม ว่าสูงแล้ววันนี้ทุบสถิติต่อ ห้าสิบเจ็ด ราย ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้อยู่ที่ สองพันแปดสิบ ราย ขณะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนายแพทย์สมชายโชติปิยวัชรเวลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นเผยว่าขณะนี้ยืนยันพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอำเภอสีชมพู สี่สิบสอง รายแล้วนะครับ แบ่งเป็นเด็ก สามสิบสี่ รายครู แปด รายและยังรอผลยืนยันติดเชื้ออีก ห้า คน ซึ่งกลุ่มผู้ติดเชื้อนี้นะครับจัดอยู่ในกลุ่มคลัสเตอร์ที่เกิดจากเด็ก สอง ขวบที่ติดเชื้อจากคนในครอบครัว เบื้องต้นยังไม่แน่ชัดครับว่าโควิดที่ระบาดคลัสเตอร์นี้เป็นสายพันธุ์ไหนแต่ที่ชัดเจนแล้วก็คือนี่เป็นคลัสเตอร์ที่ใหญ่พอสมควรครับมีกลุ่มเสี่ยงกว่า สามร้อย คนรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ด้วยครับ ขณะเดียวกันวันนี้ยังเป็นวันแรกสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสามที่เริ่มให้ใช้เงินกันได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแรกนะครับปรากฏว่าสะดุดพอสมควรครับเจอทั้งปัญหาแอปล่มรวมถึงไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ครับ วันนี้เป็นวันแรกของการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามนะครับโอนเงินก้อนแรก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเข้าไปในแอปเป๋าตังให้ประชาชนสามารถเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่ หกโมงเช้าที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าช่วงเช้าเจอกับปัญหาแอปเป๋าตังล่มนะครับไม่สามารถใช้งานได้เพราะว่ามีคนที่เข้าไปเช็คสิทธิ์ไปเช็ควงเงินเป็นจำนวนมาก ด้านธนาคารกรุงไทยแจ้งว่าอาจจะเกิดจากผู้ใช้ที่ยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันของแอปให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดและยังไม่ได้ยืนยันตัวตน อย่างไรก็ตามพบปัญหาหลายคนไม่สามารถเริ่มใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เนื่องจากผู้ใช้งานยืนยันตัวตนผ่านมือถือไม่ได้นะครับก็เลยทำให้หลายคนต้องเอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนหน้าตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยครับ ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับภารกิจค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุตึกถล่มในรัฐฟลอริดาของสหรัฐเบื้องต้นก็มีพบผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกแล้วครับ เป็นเวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับสำหรับภารกิจค้นหาผู้สูญหาย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนจากเหตุการณ์คอนโดหรู สิบสอง ชั้น หนึ่งร้อยสามสิบหก ห้องในเขตไมอามีเดดเมืองเซิร์ฟไซด์รัฐฟลอริดาที่พังถล่มลงมาเมื่อสัปดาห์ก่อน ล่าสุดพบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก หก รายทำให้ตอนนี้เสียชีวิตรวม สิบแปด รายแล้ว ในจำนวนนี้มีเด็กอายุ สี่ ขวบและ สิบ ขวบด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่เองก็ยังพยายามอย่างไม่ลดละท่ามกลางอุปสรรคมากมายรวมถึงพายุฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึง ด้วยความหวังว่าจะพบผู้รอดชีวิตเพิ่มเติม ด้านนายกเทศมนตรีเมืองไมอามีเดดยืนยันกับครอบครัวผู้สูญหายว่าภารกิจค้นหาจะยังคงดำเนินต่อไป โดยทีมกู้ภัยจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอน สาเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับแต่เบื้องต้นพบว่าเป็นคอนโดเก่าอายุ สี่สิบ ปีแล้วครับและย้อนไปเมื่อปี หกหนึ่ง มีรายงานพบข้อบกพร่องของตัวอาคาร เช่นเดียวกับเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็มีการส่งจดหมายเตือนผู้ที่อยู่อาศัยในที่นี่บอกว่าความเสียหายบริเวณฐานของตัวอาคารเลวร้ายลงอย่างมากครับ สำหรับช่วง Gossip Star บันเทิงวันนี้ติดตามได้กับคุณทิชาพัชรวรรณครับ วันนี้ได้ข่าวว่ามีข่าวเศร้าของคนในวงการบันเทิงอีกแล้วล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะมีคนในวงการบันเทิงนะคะต้องสูญเสียคุณแม่ไปจากโควิด สิบเก้า ค่ะ
อืมครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับทิชาพัชรวรรณนะคะวันนี้เรามาประเดิมข่าวแรกกันด้วยข่าวเศร้ากันดีกว่าค่ะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ค่ะตลกชื่อดังอย่างคุณเป็ดเชิญยิ้มนะคะได้จัดพิธีฌาปนกิจคุณแม่วิจิตรโพวิจิตรวัย แปดสิบเก้า ปีนะคะที่เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ โดยครอบครัวโพวิจิตรได้จัดพิธีฌาปนกิจคุณแม่วิจิตรที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนท่ามกลางความเสียใจของทุกคนในครอบครัวนะคะคุณเป็ดเชิญยิ้มให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาว่าเป็นวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดซึ่งเขามีโอกาสได้วิดีโอคอลคุยกับคุณแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ย ดูสภาพเขาคงจะรับรู้จึงคงจะเห็นแม้กระทั่งผมจะได้เห็นหน้าแม่ผมสักครั้งหนึ่งสุดท้ายก่อนส่งเขาไปสวรรค์ ก็ไม่มีโอกาสความสูญเสียครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ต่อตระกูลโพวิจิตรของผมมากยิ่งใหญ่มาก ผมอยากจะล้างเท้าเขา ผมอยากจะเช็ดเท้าเขาผมอยากจะกอดเขาผมอยากจะทาแป้งให้เขาผมอยากจะหอมเขา แต่มันทำไม่ได้แม้กระทั่งเห็นหน้ามันเจ็บปวดมาก หน้าแม่ยังไม่มีโอกาสได้เห็นเป็นครั้งสุดท้าย มันใจร้ายมันใจร้ายจริงๆ
ทั้งนี้คุณพ่อสุเทพวัย เก้าสิบสี่ ปีที่ติดเชื้อโควิดเช่นกันอาการยังทรงตัวแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะโดยยังไม่ทราบว่าคุณแม่ได้จากไปแล้วซึ่งคุณพ่อคุณแม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากแม่บ้านที่ติดเชื้อมาก่อนหน้านี้ค่ะ หลังจากนี้ทางครอบครัวจะเก็บอัฐิเพื่อทำพิธีสวดอภิธรรมอัฐิจนถึงวันเสาร์ที่ สาม กรกฎาคมนี้ที่ศาลา สิบสอง วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะ มาต่อกันที่พิธีกรสาวคุณบุ๋มปนัดดานะคะล่าสุดรวมตัวกับเพื่อนๆดาราค่ะผุดโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Home Care ไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดถึงบ้านเลยค่ะ มาที่พิธีกรสาวบุ๋มปนัดดาล่าสุดรวมตัวเพื่อนดาราผุดโปรเจกต์ขึ้นมานะคะเพื่อนดาราที่ว่านั้นก็จะมีคุณไดไดอาน่าค่ะครูนิน่าสุธิตาแล้วก็อีกหลายคนเลยทีเดียวช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดที่ติดเชื้อทั้งบ้านแล้วต้องนอนรักษาตัวกันที่บ้านนะคะพร้อมต่อยอดจากการช่วยเหลือทีมแพทย์ในการจัดเตรียมรถแรงดันลบกว่า สาม คันในการรับส่งผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดค่ะพร้อมทั้งจัดส่งอาหารยาและเครื่องช่วยหายใจโดยทุกอย่างทำภายใต้การดูแลของคุณหมอค่ะ
ตอนนี้ก็คือจำนวนผู้ป่วยเยอะมากแต่ปัญหาคือเตียง รายชื่อที่ส่งเข้ามาในแต่ละวันตอนนี้ค้างอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง รายชื่อค่ะที่รอเตียง เราจะทำโปรเจกต์ Home Care โดยการอย่างบุ๋มเองก็จะพวกข้าวสารอาหารแห้ง และก็ทีมหน่วยกู้ภัยที่จะเข้าไปช่วยน้องไดกับน้องนี่นะก็จะเป็นในเรื่องของยาแล้วก็มีเครื่องออกซิเจนเอาเราเอาจะไปบุกถึงบ้านเลยค่ะ ก็แต่ทุกอย่างภายใต้การมอนิเตอร์ของคุณหมอ ถ้าเกิดใครจะบริจาคเครื่องออกซิเจนก็สามารถบริจาคเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ติดต่อได้ทั้งเพจทั้งองค์กรทำดีทั้งของจ่าพิชิต
มาปิดท้ายวันนี้กันด้วยข่าวเซอร์ไพรส์ของคนในวงการบันเทิงเลยนะคะ เพราะว่าน้องเชอรีนค่ะ น้องสาวของนิชคุณ ได้ประกาศข่าวดีว่าแต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเชอรีน ณจารีน้องสาวสุดห่วงของนิชคุณ ทู พี เอ็ม ได้โพสต์รูปสวมแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้าย พร้อมเขียนแคปชั่นว่า จริงๆ เราสองคนแต่งงานกันมาสักพักใหญ่แล้วค่ะ แต่ด้วยสถานการณ์หลาย ๆ อย่างทำให้ไม่ได้มีรูปถ่ายดีๆ หรือโพสต์บอกกล่าวอะไร ไม่รู้จะบอกยังไงด้วยเขิน เอาเป็นว่าตอนนี้ออกเรือนเอ่อออกเรือนแล้วครับ พร้อมกับแฮชแท็กน้องสาวคนเล็กไม่เด็กแล้วนะซึ่งแฟนหนุ่มผู้มากุมหัวใจเธอก็เป็นหนุ่มนอกวงการ บอสอัศกรสิงห์ศรีกรกุลนั่นเองค่ะ หลังจากที่เธอประกาศข่าวดีออกไป ก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยนะคะ ยังไงเราก็ขอแสดงความยินดีกับสาวเชอรีนด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ชานำมาอัปเดตในวันนี้ค่ะ คุณพบเอก
ครับขอบคุณนะครับแหมแบบนี้หลายๆคนหนุ่มๆนี่อกหักกันระนาวเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวค่ำ Nightly News ครับสรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงเป็นรายการใหม่ของช่อง Mono ยี่สิบเก้า News นะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยสามารถติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์หลังข่าวพระราชสำนักทุกวันเลยนะครับเจอกับผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาพัชรวรรณค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ